สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่จำใจส่งการบ้านลูกหลังเรียนออนไลน์ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับเชื้อโควิด -19 ที่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเตียงในหลายโรงพยาบาลเริ่มไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยหมอพยาบาลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ต่างทำงานกันอย่างหนักหน่วงหลายคนจะต้องมีการปรับตัวรวมไปถึงเด็กนักเรียนทั้งหลายด้วยแต่ตอนนี้เกือบทุกโรงเรียนทั่วประเทศนั้นต้องปิดโรงเรียนและให้เด็กนักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยของทุกคนซึ่งรูปแบบในการเรียนการสอนผ่านทางออนไลน์นั้นก็แล้วแต่ทางโรงเรียนหรือว่าทางครูนั้นจะมีการวางแผนเอาไว้อย่างไรบางโรงเรียนให้ครูขี่รถไปส่งใบงานเด็กนักเรียนแล้วพอถึงเวลาก็ขับรถไปรับใบงานเด็กๆถึงที่บ้านหรือว่าครูบางท่านก็ใช้วิธีแจกใบงานเด็กนักเรียนมาเลยทีเดียวแล้วให้เด็กนักเรียนหรือว่าทางผู้ปกครองนั้นถ่ายใบงานหรือการบ้านมาให้ครูทางไลน์กลุ่มเพื่อตรวจสอบความถูกต้องอย่างเรื่องราวต่อไปนี้ของคุณแม่รายหนึ่งที่จะต้องส่งการบ้านของลูกสาวที่เรียนอยู่ชั้นป.3 ให้คุณครูแต่งานนี้ทำเอาคุณแม่นั้นคิดหนักอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับว่าควรจะกดส่งการบ้านของลูกสาวหรือไม่ก็เพราะว่าในข้อที่9นี้สิครับที่ลูกสาวจะต้องแต่งประโยคคำว่าบ้านเมืองโดยทางด้านลูกสาวนั้นได้แต่งประโยคนี้ว่าประยุทธ์ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคุณแม่ถึงต้องหนักใจโดยทางคุณแม่ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าในวันนี้คุณครูให้ลูกสาวแม่ชั้นป.3 แต่งประโยคแม่ใจสั่นมากเลยต้องอัพการบ้านส่งครูทุกวันอัพไปใจสั่นไปน่าเอ็นดูคุณแม่จริงๆเลยครับชาวเน็ตคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าเด็กๆมักเก็บและจดจำเรื่องราวต่างๆจากประสบการณ์ที่ได้รับรู้จากคนรอบข้างไม่แปลกถ้าเด็กจะนำมาเขียนอีกท่านบอกว่าเด็กสมัยนี้เก่งทันต่อโลกมากบางอย่างผู้ใหญ่อย่างเรายังตามเขาไม่ทันเลยอีกท่านบอกว่าไอเด็กไหมลุงอีกท่านบอกว่าขนาดเด็กมันยังรู้เลยฮ่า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 อีกท่านบอกว่า10 เต็ม 10ไม่หักเลยค่ะคุณครูอีกท่านบอกว่าขนาดหลานสาวที่บ้านอยู่ป.2 ยังถามว่าถ้าประยุทธ์ตายเราจะมีเงินใช่ไหมอีกท่านบอกว่าดิฉันชอบมากเป็นงานที่เขียนลงในสมุดชอบเพราะเราสามารถเห็นการพัฒนาได้ตั้งแต่วันเปิดเรียนจนวันสุดท้ายของการปิดภาคเรียนอีกท่านบอกว่าเด็กประถมยังรู้เลยเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ